อยู่ตรงนี้เองนี่ปากซอยห้องครัวเนี่ยเป็นส่วนต่อเติมขึ้นมาถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ของหมู่บ้าน เค ซี แปด หลังเก่าๆนะข้างบนพื้นที่มันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้อ้อมมีทาวน์เฮาส์หลังใหญ่อยู่ข้างหลังนี้มานำเสนอเลยค่ะซึ่งเป็นบ้านในโครงการ เค ซี รามอินทราแปดนะคะอยู่ต้นๆโครงการด้วยถ้าใครอยากได้ต้นๆโครงการเนี่ยต้องหลังนี้เลยค่ะอ้อมให้ดูนะตรงนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาหน้ากว้างเขาเลยค่อนข้างเยอะแล้วก็คืออยู่ต้นโครงการยังไงเดินมาดูค่ะ <laughs> เดินมาดูเลยวิ่งวิ่งค่ะตากล้องวิ่งค่ะ นี่บ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้เองนี่ปากซอยปากซอยอยู่ตรงนี้เลยค่ะโอเคเรากลับไปที่เดิมค่ะเหนื่อยค่ะแกล้งคนอื่นแต่ก็เหนื่อยแทนค่ะโอเคเข้ามาดูข้างในค่ะว่าอ้อมรีโนเวทอะไรไว้ให้บ้างนะคะหลังนี้อ้อมทำใหม่ทั้งหมดเลยนะเข้ามาดูข้างในค่ะอ้อมรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยของเดิมไม่แน่ใจว่าอ้อมถ่ายรูปไว้หรือเปล่าว่าของเดิมเป็นแบบนี้นะคะถ้ามีลงให้ด้วยค่ะแล้วก็อ้อมเปลี่ยนตรงนี้เหล็กตรงนี้ประตูก็คือถอดออกใหม่และทำใหม่ทั้งหมดเลยนะใช้เป็นเหล็กแล้วก็เหล็กเลเซอร์แต่งตรงกลางตรงนี้นะคะบ้านหลังนี้อ้อมดีไซน์ให้มีความมินิมอลโมเดิร์นเล็กน้อยนะคะยังใช้บ้านที่คุมโทนสีขาวกับสีน้ำตาลนั่นเองค่ะตรงนี้เป็นโรงจอดรถสามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันถ้วนนะคะตรงนี้เลยพื้นที่เหลือๆแล้วก็มีด้านข้างตรงนี้เราสามารถวางปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือตรงนี้ไว้สำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอยากจะทำเป็นที่นั่งเล่นปิ้งย่างตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะอ้อมทำหลังคาไว้ให้แล้วนี่เลยเป็นหลังคาโรงจอดรถนะคะก็คือต่อเติมให้เต็มพื้นที่เลยสามารถจอดรถในร่มได้สบายๆสำหรับใครที่เป็นคนรักรถนะน่าจะชอบหลังนี้ค่ะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้อ้อมทำเป็นการก่ออิฐเพิ่มเข้าไปนะคะแล้วก็ทำเป็นแต่งช่องลมเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มีความส่วนตัวแต่ก็ยังมีลมลอดเข้ามาภายในบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะประตูหน้าต่างเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเข้ามาข้างในปุ๊บนี่เลยเห็นไหมคะว่าดีไซน์มีความมินิมอลโมเดิร์นเล็กน้อยด้วยความที่มันเป็นพื้นมันนะคะเราก็จะเพิ่มความ luxu ขึ้นมาให้ได้หน่อยนึงแต่ว่าก็ยังแซมให้มันเป็นลายไม้อยู่ถ้าสังเกตดีๆฝ้าอ้อมก็เปลี่ยนฝ้าให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะดูได้เลยแล้วก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบฝ้าหลุมเพิ่มไฟซ่อนให้ทั้งห้องเลยสำหรับห้องโถงถ้าใครรู้ราคาในการทำฝ้าหลุมนะจะรู้เลยว่าราคามันค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ก็ยังทำให้เพราะว่าอยากได้ความสวยงามด้วยความที่แบบว่าชอบความฝ้าหลุมอ่ะมันน่ารักก็เลยทำให้อ่าตรงนี้เป็นโซฟาที่เราแถมไว้ให้ด้วยนะคะนี่เลยเนื้อดีมากผ้านุ่มสบายนั่งดูแบบว่ารู้สึกเป็นผู้ดี โอเคป่ะเราไปต่อด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยเขามีเสาตรงนี้บอกเลยว่าตรงเนี้ยเขาเป็นเสาคานบ้านเนาะมันจะไม่สามารถเอาออกได้เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างก็เลยทำการตกแต่งให้เป็นชั้นวางแบบนี้เลยค่ะซึ่งอ้อมก่อปูนนะคะไม่ใช่แบบเป็นผนัง built-in นะก่อปูนค่ะก่อปูนเจ็บมือไปโอเคตรงนี้มีโต๊ะกินข้าวแถมให้ด้วยมีพื้นที่โล่งมากถ้าสังเกตดูหมุนดูได้เรามีพื้นที่เหลือเฟือเลยด้วยความที่เขามีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาเป็นทาวน์เฮาส์ที่มีขนาดใหญ่นั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีตรงนี้เคาน์เตอร์บาร์ทำไว้ให้ด้วยนะอยากทำให้ห้องครัวกับห้องโถงอะ connect กันบ้านจะได้ดูรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะอ้อมก็ทำ connect กันด้วยการทำเคาน์เตอร์บาร์เป็นตรงนี้เราสามารถทำปาร์ตี้ตรงนี้ได้เล็กๆน้อยๆสำหรับสาย drink สวยแน่นอนต่อมาค่ะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวเนี่ยเป็นส่วนต่อเติมขึ้นมาเนาะเพราะว่าตัวบ้านเขาจะสุดถึงแค่เคาน์เตอร์บาร์อันเก่าที่อ้อมเคยให้ดูเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นหน้าต่างแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูออกมาทางหลังบ้านเป็นพื้นที่โล่งพื้นที่เหลืออ้อมก็อยากทำให้มันจัดเต็มอยากให้ทุกๆอย่างอย่างเต็มที่ก็ต่อเติมครัวออกมาให้เป็นอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัวปูนไว้ให้ด้วยนะก็ไม่ใช่เป็นการ built-in ธรรมดาใช้เป็นการก่อปูนขึ้นมาเลยเพื่อให้มีความแข็งแรงทนทานมากๆค่ะแล้วก็มีเตาแก๊สเครื่องดูดควันแถมให้ด้วยนะคะส่วนฝั่งนี้ยังมีพื้นที่เหลือคิดว่าทุกคนน่าจะต้องมีเครื่องซักผ้าภายในบ้านใช่ไหมถ้ามีเครื่องซักผ้าในภายในบ้านเนี่ยก็วางตรงโซนนี้ได้เลยเราเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีก๊อกน้ำมีปลั๊กไฟมีท่อน้ำทิ้งวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยสบายๆค่ะถัดมามีห้องน้ำข้างล่างหนึ่งห้องตรงนี้เลยค่ะโอเคห้องน้ำตรงนี้ด้วยความที่เขามีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาใช่ไหมเราก็จะได้ห้องน้ำกว้างขึ้นด้วยนี่ตามนี้เลยค่ะปูกระเบื้องพื้นปูกระเบื้องผนังให้ใหม่หมดเลยนะคะปูกระเบื้องให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยนะคะเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยมันจะง่ายสมมติเราอาบน้ำมาปุ๊บน้ำกระเด็นโดนผนังเนี่ยมันก็จะเป็นคราบใช่ไหมเออแต่ว่าพอเราปูกระเบื้องไปจนสุดฝ้าแล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่กระเบื้องแล้วกระเบื้องมันเป็นหน้ามันหน้ามันปุ๊บมันก็จะทำความสะอาดง่ายนั่นเองค่ะแล้วก็ก่อผนังเพิ่มขึ้นให้ด้วยก็คือเหมือนเป็นการ built-in ไปในตัวทำเป็นที่วางแชมพูยาสระผมให้ด้วยนั่นเองค่ะสุขภัณฑ์ตรงนี้ก็เป็นของใหม่เลยนะคะไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนี่เราขึ้นมากันข้างบนแล้วนะคะดูเป็นไงกว้างไหมด้วยความที่บ้านนี้ ยี่สิบสี่ ตารางวาถ้าแบบเป็นทาวน์เฮาส์ของหมู่บ้าน เค ซี แปด หลังเก่าๆนะมันจะเป็น สิบหก สิบแปด ตารางวาข้างบนพื้นที่มันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ว่า หลังนี้ใหญ่มาก เพิ่มพื้นที่กับราคาที่เพิ่มขึ้นมา ดูความคุ้มค่าแล้วกันว่าอยากได้แบบไหน ข้างบนมาต่อกันที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนมีให้ทั้งหมดสามห้องนะ ให้ดูเลยเรามาดูห้องนอนแรกกันก่อน นี่เลยค่ะ ห้องข้างหน้านะคะ เป็นห้องตัวยาวแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่าเราวางจัดสรรดีๆนะ เราวางเตียงหกฟุตตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง เอาตรงไหนดี ตรงไหน ตรงนี้ก็ได้ โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้ ได้เลยอีกทีวางทีวีตรงนี้สบายมาก เอาตรงนี้แต่แน่นไป วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็ได้ เราสามารถเลือกสรรได้เลยเพราะว่าห้องกว้างมากๆค่ะ และยังมีระเบียงด้านหน้าให้ด้วยนะคะ นี่ด้านหน้านี้เลย แล้วก็ออกมารับแสงแดดที่ไม่ใช่เวลานี้อะเนาะ ตอนเช้าๆก็พอได้เช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วเราไปดูห้องอื่นกันต่อเลยนะคะ ใกล้ๆกันเป็นห้องน้ำก่อนละกัน ห้องน้ำอยู่บริเวณนี้ข้างบนมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ก็ตรงนี้เลย ถ้าดูดูแล้วไซส์ก็จะประมาณกับห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ดีไซน์ก็จะเหมือนกันประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีเหลือห้องนอนอีกสองห้องด้วยกันอยู่สองห้องตรงนี้เลย นี่ให้ดูเร็วๆ ให้ดูเร็วๆไซส์ห้อง ไซส์ห้องซ้ายขวาก็จะเท่ากัน ไปดูห้องนู้นกันต่อ นี่เลยอีกห้องหนึ่งอ่าไซส์เดียวกันใช่ไหมไซส์เดียวกันเลยนะคะ กับห้องนอนสองทั้งสองห้องนี้ ถ้ามีสมาชิกในครอบครัว พ่อแม่ก็จองห้องด้านหน้านะคะ ส่วนอันนี้เป็นลูกคนโตห้องหนึ่งลูกคนเล็กอีกห้องหนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการ เค ซี รามอินทราแปดนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตารางวา มีให้กันถึง สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำกันเลยค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ด้านล่างที่ถ่ายไว้แถมให้ด้วยนะคะ ถ้าใครดูแล้วชอบสนใจอยากนัดเยี่ยมชมหรือว่าอยากจะซื้อเลยเนี่ยก็ทักเข้ามาหาอ้อมได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีทีมงานคอยตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ